สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ รัสเซียนั้นออกมาประกาศนะครับในการสู้ต่อเพื่อเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารตราบใดก็ตามที่ยูเครนนั้นยังปฏิเสธการเจรจาสันติภาพ ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนั้นก็ให้สัมภาษณ์นะครับแสดงถึงความคาดหวังว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะไม่ทำอะไรที่ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนนั้นลุกลามบานปลายนะครับ ทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียออกแถลงนะครับว่าความไม่เต็มใจของยูเครนที่จะเข้าร่วมการเจรจาทำให้รัสเซียนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินหน้าบรรลุเป้าหมายด้วยวิธีการทางทหารต่อไปโดยเตือนว่ายูเครนนั้นจะต้องถูกบีบให้เจรจาในที่สุดแต่จะอยู่ในสถานะที่อ่อนแอลงกว่าเดิมมาก ถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ทางด้านเซอร์เกย์ คิสลิซารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนให้สัมภาษณ์นะครับว่ายูเครนได้ละทิ้งการเจรจาโดยตรงกับรัสเซียแล้วหลังจากการเจรจาสามรอบในอิสตันบูลนั้นมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยและไม่มีการประชุมใดๆเกิดขึ้นนับตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมดมิทรี เปสคอฟกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าทางการรัสเซียได้รับทราบความคิดเห็นของคิสลิซาและก็ระบุว่าถ้อยแถลงเหล่านี้มีความสำคัญในความเป็นจริงคำกล่าวเหล่านี้เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่ฝ่ายยูเครนไม่เต็มใจที่จะสานต่อการติดต่อนี่เป็นเรื่องน่าเศร้า เขากล่าวย้ำว่าในเมื่อไม่มีความเป็นไปได้ที่จะสานต่อการเจรจาต่อไปแน่นอนว่าเราจะดำเนินการปฏิบัติการทางทหารต่อไปในทุกวิธีทางที่เป็นไปได้ดมิทรี เปสคอฟได้ออกคำเตือนอย่างชัดเจนว่าฝ่ายยูเครนต้องตระหนักว่าไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะถูกบีบให้ต้องเจรจาแต่จะอยู่ในสถานะที่อ่อนแอลงกว่าเดิมตำแหน่งของระบบยูเครนจะย่ำแย่ลงทุกวัน การเน้นย้ำถึงความได้เปรียบทางทหารของรัสเซียเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้กล่าวนะครับว่ามีทหารยูเครนกว่า หนึ่งหมื่น นายถูกล้อมไว้ที่ คาฟคาฟจานสกี้นะครับและก็ในพื้นที่ของโปรคอฟในภูมิภาคดอนบาสนับตั้งแต่นั้นมากองทัพรัสเซียได้รายงานว่ามีการกระชับวงล้อมให้แน่นขึ้นและประกาศการยึดพื้นที่ทางตะวันออกของโปรคอฟได้แล้วดมิทรี เปสคอฟกล่าวด้วยว่ารัสเซียนั้นต้องการสันติภาพอย่างแท้จริงรัสเซียเปิดกว้างสำหรับการแก้ไขปัญหา ของยูเครนด้วยวิธีทางการเมืองและการทูตแต่ด้วยการเจรจาที่หยุดชะงักรัสเซียจะพึ่งพากองทัพเพื่อรับประกันความมั่นคงของเราสำหรับคนรุ่นต่อไปและเพื่อที่จะบรรลุภารกิจอื่นๆที่กำหนดโดยผู้นำของประเทศรัสเซียได้ยืนกรานมาโดยตลอดว่าความขัดแย้งและข้อตกลงใดๆกับยูเครนจะต้องแก้ไขรากฐานของวิกฤตและต้องรวมถึงการรับประกันว่ายูเครนจะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้พร้อมกับการลดกำลังทหารการขจัดอิทธิพลของนาซีและการยกยอมรับความเป็นจริงทางดินแดนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ในขณะที่ทางด้านเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซีย ได้แสดงความคาดหวังนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ทำให้การ สถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนนั้นลุกลามบานปลาย เซอร์เกย์ลารอฟบอกด้วยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเป็นผู้ที่เห็นชอบสนับสนุนให้มีการสนทนากับรัสเซียและได้เสาะแสวงหาจนมีความเข้าใจอย่างเต็มที่ถึงจุดยืนของฝ่ายรัสเซียในเรื่องของยูเครนรวมทั้งสาธิตให้เห็นถึงความมุ่งมั่นผูกพันที่จะหาทางแก้ไขปัญหาอย่างสันติและมีความยั่งยืนเรากำลังยึดมั่นอยู่กับสามัญสำนึกและคาดหวังว่าการทำรงรักษาจุดยืนเหล่านี้ไว้จะเป็นฝ่ายชนะในสหรัฐและยึดมั่นว่าพวกเขาจะละเว้นการกระทำที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งขยายตัวบานปลายไปสู่ระดับใหม่ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวยังมีการรายงานนะครับว่าการแสดงความคิดเห็นนี้ของเซอร์เกย์ลารอฟในตอนแรกทีเดียวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์ที่เขาพูดกับหนังสือพิมพ์รายวันคอเรียเดลล่าเซราของอิตาลีอย่างไรก็ตามสำนักข่าวทาสก็บอกว่าหนังสือพิมพ์อิตาลีฉบับนี้ตัดสินใจไม่ตีพิมพ์เผยแพร่บทสัมภาษณ์นี้เซอร์เกย์ลารอฟบอกว่าทรัมป์นั้นยอมรับว่าหนึ่งในเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนคือการที่องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ขยายสมาชิกและนำโครงสร้างพื้นฐานของตนมาประจำอยู่ใกล้ๆกับพรมแดนของรัสเซียซึ่งเป็นสิ่งที่รัสเซียและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเตือนมาตลอดช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นเซอร์เกย์ลารอฟยังวิจารณ์ว่ายุโรปมีแผนบ่อนทำลายความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการสร้างสันติภาพในยูเครนรวมทั้งปฏิเสธการติดต่อโดยตรงกับรัสเซียแต่เลือกออกมาตรการ sanction ใหม่ๆที่กลับย้อนศรไปทำลายเศรษฐกิจของยุโรปเองเขาสำทับด้วยว่ายุโรปนั้นกำลังเตรียมพร้อม อย่างเปิดเผยสำหรับศึกใหญ่กับรัสเซียอย่างไรก็ดีเขาบอกว่ารัสเซียพร้อมฟื้นการเจรจาหากกระแสการเกลียดกลัวรัสเซียของยุโรปนั้นลดลงในขณะเดียวกันนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับปรากฏว่าสำนักงานของเขานั้นได้เผยแพร่ประกาศลงโทษทางเศรษฐกิจต่อบุคคลที่บังคับใช้กับทางด้านติมูมินดิสนักธุรกิจวัย สี่สิบหก ปีและก็โอเล็กซาน ซูเคอร์มาน นักธุรกิจอีกคนหนึ่งมีคำสั่งให้ทรัพย์สินของทั้งสองถูกอายัดเพิกถอนสัญญาที่ได้จากรัฐ แล้วก็จำกัดการเดินทางและกิจกรรมทางธุรกิจทั้งสองเป็นพลเมืองอิสราเอลด้วยและมีรายงานว่าหลบหนีออกจากยูเครนไปแล้วโดยเซเลนสกี้ประกาศว่ายูเครนจะทำทุกอย่างเท่าที่จำเป็นเพื่อสร้างความไว้วางใจกับพันธมิตรหลังจากพูดคุยทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีฟรีดริชเมิร์ซผู้นำเยอรมนีโดยไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องอื้อฉาวที่กำลังจุดกระแสความโกรธแค้นแก่ประชาชนชาวยูเครนหลังสำนักงานปราบปรามการทุจริตเปิดโปงการทุจริตเรียกรับสินบนโครงการต่างๆที่เอเนอร์กัวทอมรัฐวิสาหกิจพลังงานนิวเคลียร์และผู้ให้บริการไฟฟ้าหลักของยูเครน ประเมินเบื้องต้นว่าสินบนที่มีการฟอกแล้วประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สามพัน ล้านบาทถูกยักย้ายถ่ายทอดไปนอกประเทศรวมถึงที่รัสเซียการระบุชื่อมินดิสเป็นตัวการใหญ่ในขบวนการทุจริตสินบนและฟอกเงินส่งผลกระทบรุนแรงต่อเซเลนสกี้เพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทและเคยร่วมทำธุรกิจด้วยกันมาการกำหนดมาตรการลงโทษมินดิสและนักธุรกิจอีกคนมีขึ้นหลังจากที่เขาขอให้รัฐมนตรีพลังงานและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นลาออก นักการทูตในยุโรปในกรุงเคียฟกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ารัฐบาลยูเครนจำเป็นต้องขจัดการทุจริตอย่างจริงจังและอีกอย่างหนึ่งนั้นเรื่องอื้อฉาวเหล่านี้แสดงให้เห็นถึง ศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของหน่วยงานต่อต้านทุจริต ด้านนายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ซผู้นำเยอรมนี ซึ่งเป็นประเทศผู้บริจาครายใหญ่สุดของยูเครนและบรรดาประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปคาดหวังว่ายูเครนจะดำเนินการมากกว่านี้เพื่อต่อสู้กับการคอร์รัปชันและเดินหน้าปฏิรูปโดยเฉพาะในแง่ของนิติธรรมขณะที่นายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บันผู้นำของฮังการีกล่าวว่าเครือข่ายมาเฟียสงครามของยูเครนที่มีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับเซเลนสกี้ถูกเปิดโปงแล้วเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนกล่าวว่าเซเลนสกี้โกรธมากและก็ตกตะลึงเมื่อรู้ข่าวและไม่เคยพูดคุยกับมินดิเลยตั้งแต่ทราบเรื่องประธานาธิบดีได้ดำเนินมาตรการแข็งกร้าวที่สุดเท่าที่มีมาและอำนาจที่จะทำได้ ในขณะเดียวกันนั้นครับคุณผู้ชมครับเซเลนสกี้ยังได้เรียกร้องให้เจอร์แมนกาลุเชนโกรัฐมนตรียุติธรรมที่ถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนกล่าวหาว่ารับผลประโยชน์ส่วนตัวในคดีทุจริตโครงการพลังงานรวมทั้งสลาสวิตลาน่ากรินซุกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานลาออกเซเลนสกี้บอกว่าการที่จะมีการทุจริตในภาคพลังงานทั้งที่คนยูเครนต้องเจอไฟดับอยู่ทุกวันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้หลังจากนั้นไม่นานนายกรัฐมนตรียูเลียสวีริเดนโกแถลงว่ารัฐมนตรีทั้งคู่ยื่นจดหมายลาออกและประกาศในเวลาต่อมาว่ารัฐบาลได้ดำเนินการเพื่อปลดเจ้าหน้าที่ใน เออร์โนโกตอมซึ่งเป็นผู้ดำเนินการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของรัฐบาลยูเครนผู้ที่ถูกปลดรวมถึงรองประธานและผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและฝ่ายกฎหมายและเจ้าหน้าที่อาวุโสฝ่ายจัดซื้อคดีทุจริตอื้อฉาวนี้สร้างความไม่พอใจอย่างยิ่งให้แก่ชาวยูเครนที่ต้องเผชิญกับการขาดแคลนกระแสไฟฟ้าและความร้อนบ่อยครั้งจากการระดมทิ้งระเบิดของรัสเซีย เริ่มเรื่องขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่วยการปราบปรามทุจริตของยูเครนควบคุมผู้ต้องสงสัยถึงห้าคนและเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยสองคนหลบหนีไปได้ซึ่งบุคคลทั้งหมดถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับแผนการเข้าควบคุมการจัดซื้อของเอเนอร์โกอะตอมซึ่งเป็นผู้ให้บริการไฟฟ้าสำคัญที่สุดในประเทศและรัฐวิสาหกิจอื่นๆคดีอื้อฉาวนี้เป็นบททดสอบสำคัญสำหรับเซเลนสกี้นะครับที่ถูกกล่าวหาว่ารวบอำนาจและพยายามปิดปากฝ่ายตรงข้ามจากรัสเซีย เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นปีนี้ชาวยูเครนจำนวนมากรวมทั้งสหภาพยุโรปซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของยูเครนแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับความพยายามของเซเลนสกี้ในการที่จะเข้าแทรกแซงหน่วยงานด้านการทุจริตสองแห่งที่กำลังสอบสวนและดำเนินคดีการทุจริตในภาคพลังงานในความคืบหน้าในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันยังถือเป็นกุญแจสำคัญสำหรับสหภาพยุโรปที่จะพิจารณารับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกโดยหากยูเครนได้เข้าร่วมในสหภาพยุโรปก็จะเป็นโอกาสอันดีในการรอดพ้นจากอิทธิพลของรัสเซีย คดีคอร์รัปชันครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามยูเครนครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่กองทัพยูเครนเป็นรองรัสเซียด้านกำลังพลและก็อาวุธตัวเซเลนสกี้เองนั้นบอกนะครับว่าเขาได้ไปเยี่ยมกองทหารที่แนวรบด้านใต้ของยูเครนซึ่งรัสเซียกำลังรุกคืบโดยที่รัสเซียแถลงเมื่อเร็วๆนี้ว่าสามารถยึดหมู่บ้านอีกสามแห่งในแคว้นแถบนั้นแล้วก็บอกว่าได้รับฟังรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ทางยุทธการในภาคส่วนนี้รวมถึงกิจกรรมของข้าศึกและความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพวกผู้ยึดครอง การไปเยือนของเขาเกิดขึ้นขณะที่รัสเซียสามารถเข้ายึดหมู่บ้านได้อีกสองแห่งอยู่ในแคว้นคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนและในแคว้นดนิโปรเปตรอฟซึ่งอยู่ทางตอนกลางของยูเครนพร้อมกันนั้นยูเครนยังต้องสาละวนอยู่กับการรักษาเมืองโปรคอฟศูนย์คมนาคมสำคัญในแคว้นโดเนตทางตะวันออกของยูเครนอีกด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate แล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับหรือว่าร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ